สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ A p a Channel นะครับ และคลิปนี้ครับ เราจะมารีวิวหนังที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งนะครับนั่นก็คือเรื่องนี้ครับ The Amateur ร้ายสมัครเล่น ก็จะเล่าถึงชาลี นักถอดรหัสอัจฉริยะที่ทำงานอยู่ชั้นใต้ดินของสำนักงานใหญ่ CIA ต้องมาใจสลายเมื่อเขารู้ว่าภรรยาที่สุดที่รักของเขาเนี่ยต้องมาถูกฆาตกรรมโดยผู้ก่อการร้ายกลางกรุงลอนดอน และความสูญเสียเนี่ยก็ยังถูกเพิกเฉยจากผู้มีอำนาจบาตรใหญ่ในองค์กรด้วยแหละอ่ะคราวนี้ทำยังไงดี สุดท้ายแล้วตัวชาลีเองเนี่ยก็ต้องไปจัดการด้วยตัวเองครับ ไม่สามารถพึ่งใครได้เลย แต่ด้วยความเนิร์ดความอ่อนแอของเขาเนี่ยถ้าจะไปสายบู๊เนี่ยเขาต้องตายแน่ๆ ไม่รอดแน่ๆครับ เขาจึงใช้ความถนัดที่สุดของเขานั่นก็คือ ความอัจฉริยะด้านคอมพิวเตอร์ และการประกอบชิ้นส่วนต่างๆ เป็นเครื่องมือในการล้างแค้นครั้งนี้ครับ ความรู้สึกหลังชมนะครับสำหรับเรื่องนี้ตั้งแต่เห็นตัวอย่างครั้งแรกในโรงนะครับ ผมก็โหรู้สึกชอบมากๆครับ พระเอกเนี่ยเป็นเพียงคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น เพียงแต่ว่าเขาอาจจะมีความรู้ความอัจฉริยะทางด้านคอมพิวเตอร์สักนิดหนึ่งนะครับ แต่กลับกลายต้องมาตามล่าคนที่ฆ่าเมียของเขาไป ด้วยความที่เป็นมือใหม่หัดฆ่า เราเลยจะได้เห็นท่าทางเก๊ๆกังๆ ดูไม่มั่นใจ ปกติเราจะคุ้นแต่ตัวเอกมาตามล้างตามแค้นบู๊โคตรเก่งเลยใช่ไหมแต่ว่ากับชาลีเนี่ยตรงกันข้ามครับ แม้แต่ยิงปืนเนี่ยเขายังยิงปืนไม่ได้เลย จะฆ่าใครได้ล่ะเนี่ย แต่เขาไปกลับใช้ความอัจฉริยะแกะรอย แล้วก็วางแผนในการตามเก็บแต่ละคน และฉากที่ว้าวที่สุดนะครับ ก็คือฉากสระน้ำลอยฟ้านั่นเองนะครับ ผมว่าเอ้ยฉากนี้มันเจ๋งจริงๆ ทางด้าน casting ครับ ชาลีหรือว่าพระเอกของเราเนี่ยก็รับบทโดยรามี่มาเล็ก ถ้าจำกันได้นะครับ ก็จะเป็นนักร้องนำวงควีนในเรื่อง Bohemian Rhapsody นั่นเองครับ ที่ได้ออสการ์ไปด้วยใช่ไหมพี่แกเนี่ยเล่นดีเลยนะครับ เราจะได้เห็นถึงความดื้อดึง ความเอาชนะ ที่จะไล่ล่าฆ่าคนร้ายให้ได้ ถึงแม้ร่างกายตัวเองจะไม่เอื้อก็ตามเฮนเดอร์สันหรือว่าครูพี่เลี้ยงที่สอนให้ชาลีเป็นสายลับนักฆ่า CIA รับบทโดยลอเรนซ์ฟิชเบิร์นที่แค่เห็นหน้าแกก็เปล่งพลังมาให้คนดูได้รู้สึกกันละครับสรุปกันท้ายคลิปนะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สะใจมากๆครับ เป็นหนังแอคชั่นไล่ล่า สไตล์เนิร์ดเนิร์ดที่สะใจดี ฉากบู๊ฉากแอคชั่นต่างๆ ดีไซน์ออกมาได้น่าสนใจมากๆครับ สนุกดีเรื่องนี้เอาไปเลยครับ8เต็ม10จ้า ไปดูกันได้เลยครับ ตอนนี้เข้าโรงเรียบร้อยครับ The Amateur ร้ายสมัครเล่น